ล้วมาเอเต้ชงสีม,ม่วงมาดูเปรียบเทียบสัดส่วนครับส่วนสูงต่างกัน5เซนติเมตรครับแต่อายุนี่โอหโกใกล้เคียงกันมากครับ20กับ2ีปีครับตามลุ้นกันต่อครับไทยกำลังใจแรกกบปั้น,นอันตรายครับต่างชาตินี่เขาหมัดคมอยู่เลยนะครับเอาไปก่อนครับ เพราะคนไทยนั้นเตะเก่งอยู่แล้วครับใช้หลังเท้าเตะใช้นักแข้งเตะครับครับมามาแบบถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนี่จะโดนอย่างนี้นะครับกระชับเข้าไปเรื่อยๆครับหลุดบ่อยๆนี่อันตรายนะครับแสนเชิงดูกล้าๆกัวๆนะครับการไม่ดีแล้วครับเรียบร้อยครับดูทรงแล้วโอ้อาการไม่ดียางแตกครับซ้ายหน้ายางซึมใช่แล้วครับรมการนับนะครับอาจารย์ประภัยประเทศ เรียบร้อยครับดาบสองครับฟันเป้งเดียวครับยางแตกเลยครับแม่สวัสดีสวยใช่ด้วยครับเยวเต้ครับดูนะครับนี่คือจังหวะต่อยหมัดครับแล้วก็สับต้นขาแสนเชิงก็สับคืนนะครับแต่จังหวะสับของเยวเต้นี่มันโดนจุดโฟกัสมากกว่าครับและนี่เป็นนับแรกครับดูครับสับต้นขาแล้วก็ ครั้งที่2ครับจบข่าวเลยครับก็ด้งให้เห็นตั้งแต่สับแรกแล้วละครับนี่ครับมีอาการครับก็ต้องซ้ำนะครับย้ำเข้าไปครับครับดูนะครับนี่คือจังหวะต่อยหมัดครับแล้วก็สับต้นขาแสนเชิงก็สับคืนนะครับแต่จังหวะสับของเยลเต้เนี่มันโดนจุดโฟกัสมากกว่าครับอันนี้เป็นนับแรกครับ ดูครับสับต้นขาแล้วก็หมินครั้งที่สองครับจบข่าวเลยครับก็สะดุดุ้งให้เห็นตั้งแต่สับแรกแล้วละครับนี่ครับมีอาการครับก็ต้องซ้ำนะครับย้ำเข้าไปครับนะครับดูนะครับนี่คือจังหวะต่อยหมัดครับแล้วก็สับต้นขาแสนเชิงก็สับคืนนะครับแต่จังหวะสับของเยลเต้นี่มันโดนจุดโฟกัสมากกว่าครับ นี่เป็นนับแรกครับดูครับสับต้นขาแล้วก็มีครั้งที่สองครับจบข่าวเลยครับก็สะดุงให้เห็นตั้งแต่สับแรกแล้วแหะครับนี่ครับมีอาการครับกะตองซ้ำนะครับย้ำเข้าไปครับเทคนอลนอกเกต์ลูคอร์เนอร์